สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้แอนมีหนังสือดีมีประโยชน์เล่มหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันกับทุกๆท่านเลยในยามเช้า นะคะหรือว่าคนที่กำลังมีปัญหาทางด้านการเงินภาระหนี้สินที่ เรียกว่าอะไรคะประเดิมประดังเข้ามานะคะแอนมีหนังสือ Secret of being rich ความลับสู่ความร่ำรวย ซึ่งเป็นหนังสือที่รวมทุกเคล็ดเด็ดทุกวิธีสู่วิธีแห่งความรวย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็สามารถรวยได้ด้วยหนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณถากูลนามรุ่งเรือง จริงๆแล้วความร่ำรวยจะดูเป็นเรื่องที่ห่างไกลเสียเหลือเกินในความคิดของคนทั่วๆไปใช่ไหมคะซึ่งพวกเราไม่ได้เกิดมาแบบคาบช้อนเงินช้อนทองมานะคะและก็เมื่อถึงวัยทำงานคุณก็ต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำขณะที่ได้ค่าตอบแทนเพียงน้อยนิด ซึ่งเรียกว่าแทบจะไม่ถึงสิ้นเดือนเลยก็ว่าได้ ดังนั้นการหวังจะมีเงินเก็บสักก้อนเพื่อทำในสิ่งที่ตนเองต้องการ จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ความจริงแล้วเรื่องฐานะ อาจไม่ได้เป็นคำตอบของคนทั้งหมดเสมอไปใช่ไหมคะ คนที่ร่ำรวยบางคนไต่เต้ามาจากคนที่ไม่มีอันจะกิน ก็มีให้เห็นมากมาย ทำไมพวกเขาจึงประสบความสำเร็จได้ หลักใหญ่ๆนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาเป็นใคร แต่อยู่ที่ว่าเขาทำอย่างไรมากกว่า การกระทำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะชี้วัดอนาคตของคน หากเขาต้องการความสำเร็จร่ำรวย เขาก็ต้องหาวิธีไปให้ถึงจุดหมาย ให้ได้ ไม่ใช่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไปวันๆ โดยไม่ได้เตรียมการใดๆเลย โอกาสที่เข้า มาถึง โอกาสที่เข้ามาจึงไม่สำคัญเท่ากับการที่คุณเป็นผู้ไขว่คว้าโอกาสนั้นด้วยตนเอง และหากวันนี้คุณเห็นแล้วว่าชีวิตไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้น ถ้าคุณยังวนเวียนอยู่กับวงจรชีวิตแบบเดิมๆ ไม่มีทางเลยที่จะสามารถ สบายไปกว่านี้ได้ คุณก็ควรหันกลับมามองใหม่ แล้วดูว่ามีอะไรที่ควรทำอีกบ้าง สิ่งสำคัญที่สุด ก็คืออย่าย่อท้อต่อความฝันนะคะ ถ้าวันนี้คุณซ้ำเติมตัวเองด้วยคำว่าฉันไม่มีทางรวยได้หรอก คุณก็จะเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิต และไม่มีทางสัมผัสถึงความร่ำรวยได้อย่างแน่นอนนะคะ หนังสือเล่มนี้มีอยู่ 10 เคล็ดลับที่จะทำให้เราสามารถเดินทางไปสู่ความร่ำรวยได้ เคล็ดลับที่ 1 ก็คือคิดดีก็รวยได้ ความคิด สามารถลิขิตชีวิตเราได้นะคะ เคล็ดลับที่ 2 คือสิ่งที่เงินไม่สามารถซื้อได้ เคล็ดลับที่ 3 คือทำความเข้าใจเสียใหม่ในการใช้เงิน เคล็ดลับที่ 4 ควบคุมการเงินให้อยู่ในมือคุณ เคล็ดลับที่ 5 หยอดกระปุกวันละนิดก็รวยได้ เคล็ดลับที่ 6 เลหลังขยะของคุณให้เป็นเงิน เคล็ดลับที่ 7 ก่อนเริ่มธุรกิจต้องคิดให้รวย เคล็ดลับที่ 8 แหล่งเงินกู้เพื่อสร้างธุรกิจเป็นของตนเอง เคล็ดลับที่ 9 ซื้อแฟรนไชส์มาทำกำไร เคล็ดลับที่ 10 ร่ำรวยบุญหนุนนำ นะคะแอนเชื่อว่า คนทุกคนปรารถนาที่จะร่ำรวย แต่จะมีวิธีไหนบ้างล่ะคะที่จะพบกับความร่ำรวยนะเคล็ดลับสู่ความร่ำรวยเล่มนี้มีคำตอบ ดังนั้นแล้วนะเราสามารถที่จะเอามาอ่านหรือว่าศึกษาแล้วเอามาใช้กับชีวิตตัวเองได้นะ แอนก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าอยากให้แอนอธิบายในแต่ละบทแต่ละบทนะคะให้ฟังนะรายละเอียด ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็หายจากการเป็นหนี้นะคะพ้นจากความทุกข์ไปเร็วๆนะคะเป็นกำลังใจให้โปรดติดตามช่องของแอนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ